ร้ายนะ มันก็ต้องใจแข็ง แล้วก็ปากแข็ง
โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะออน ไม่เอาแล้วหนูไม่อยู่เลยบ้านเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเก็บข้าวเก็บของกลับหอหนูให้หมดเลย ขืนอยู่ต่อไปอ่ะประสาทกินแน่
ก็ดีนะ ไปกันซะให้หมด
น้าออนว่าอะไรนะ
ไปซะ ไอ้บ้านเนี้ยนะ มันไม่น่าอยู่อีกแล้ว
อะไรของมันนะไอ้คนบ้านนี้โว้ยแปลกจริง
รู้ไว้นะคนดี หากเรื่องใด มันคาใจ บอกแค่คำเดียวว่ารักก็เข้าใจ มันบอกแทนหมดแล้ว รู้ไหมฉันดีใจ ก็เพราะเธอ คนจริงใจ หล่อเลี้ยงใจ ด้วยความรักกันเรื่อยมา เป็นพลังให้ใจ ต่อให้ใครเข้ามา รักตัวเธอห่างจากตัวฉัน ขอโปรดเธอจำไว้ รักยังมั่นคง ต่อให้ตายจากไป ต่อให้ฟ้ามาแกล้งเท่าไร ยังรัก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 รักแต่เธอ รู้ไว้นะคนดี สิ่งที่เรา มีให้กัน บอกแค่คำเดียวว่ารักก็เข้าใจ
ฉันอยากมีชีวิตอย่างนี้ทุกวันจังเลย
ไม่ต้องอธิบาย
เป็นชีวิตที่สงบเงียบ ไม่ต้องคอยพะวงถึงใคร ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาบังคับ เมื่อไหร่ฉันจะมีชีวิตที่เลือกได้เองสักทีนะ
ตอนนี้คุณก็เลือกได้เองแล้วนี่
ถูกบังคับแต่งงานเนี่ยนะคะ
แต่คุณก็ไม่ได้แต่ง คุณก็หนีมากับผม มาอยู่ที่นี่ นั่นแหละคุณได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้ว และคุณก็ได้อิสระของตัวเองแล้วด้วย
ไม่จริงอะค่ะ ฉันยังต้องหนี เมื่อไหร่ที่ฉันมีอิสระนั่นหมายถึงฉันไม่ต้องหนีอีกต่อไป ไม้ ฉันเลยทำให้คุณต้องพลอยลำบากไปด้วย คุณก็เลยไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เรียนต่อให้จบ
นี่ สา อย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ เรื่องอื่นๆนะรอได้ทั้งนั้น แต่เรื่องของเราต้องมาก่อน
คุณมากไหม
อือฮึ
ไหม คุณคิดว่าที่นี่จะปลอดภัยสำหรับเราไหม
ปลอดภัยสิจ๊ะ เพราะผมก็อยู่ที่นี่ทั้งคน อย่าห่วงเลย จะไม่มีใครมายุ่งกับคุณได้หรอก
สัญญานะ
จ้ะสัญญา
ไม้ ไม้
ยังไม่นอนเหรอจ๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ เสียงลมมั้ง
น่ากลัวจังเลยเนอะ
<laughs> นี่ผมบอกแล้วไงว่า ถ้าผมอยู่ที่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ไม่นอนเถอะ ถ้ายังกลัวอยู่ มานอนเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้นะ สา ไม่
ไม่
อืม ไม่
ต่อไปนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ทุกอย่างก็ต้องลงเอยด้วยดีสิจ๊ะ นะ นะ สา รักคุณ
กว่าจะรักกว่าจะรู้ใจกันต้องใช้เวลายาวนานเท่าไรฉันถึงรักเธอได้มากกว่าใคร ให้เธอรู้ว่าความรักยิ่งใหญ่ไม่ยอมให้ใครมาพรากจากไปฉันขอ